สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่ะเงียบ บางทีเราสวัสดีทักทายไป ก็ขอเสียงตอบรับกันบ้างอะไรบ้างนิดนึง ได้ไหมอ่ะ สวัสดีครับ น่ารักมาก เหมือนคุณครูมาเข้าสอนวิชาภาษาไทยยังไม่รู้นะฮะอ่ะนะครับวันนี้ก็พบเจอกันกับริทนะครับในงาน Acer Hybrid Computing ในวันนี้นะครับนะฮะเป็นไงฮะสำเนียงโอเคนะนะฮะอ่าก็วันนี้เราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของ ไอ ที เนาะนะครับก็ทุกคนที่มาในวันนี้เนี่ยริทคิดว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะครับ สมัยนี้เนี่ยพวกเราทำอะไรในแต่ละวันเนี่ยต้องมีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องเนาะถูกต้องไหมฮะ อ่าถูกต้อง ครับ เอ้วันนี้จิตใจทุกคนล่องลอยไปไหนหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อยู่กับฤทธิ์จริงเหรอ เห็นพูดไปปุ๊บอ้าวเงียบพูดไปปุ๊บอ้าวเงียบอ้าว จิตใจอยู่ใครอยู่ คิดถึงใครอยู่หรือเปล่า ฮะ ถ้าคิดถึงฤทธิ์ก็ต้องปฏิกิริยาตอบโต้ไวสินะฮะ ฮะ นะ ก็โอเคก็สวัสดีทักทายทุกคนนะฮะฤทธิ์คิดว่าคนในที่นี้เนี่ยเกินกว่าครึ่งนะฮะก็คงเคยเห็นฤทธิ์เดินเล่นอยู่แถวนี้แหละเนาะใช่ไหมฮะ ฮะ อ่ะอ่ะไหนไหนไหนใครเป็นคนขอนแก่นบ้างนะครับขอยกมือหน่อยเลยใครเป็นคนขอนแก่นบ้างนะครับข้างหลังอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่มีขอนแก่นเลยใช่ไหมฮะ ฮะมีอยู่นะเคย ค่ะเชื่อว่าเป็นคนทุกที่ครับแม่ไม่พอออกจากขอนแก่นขอนแก่นมันคงแปลงร่างเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกนะฮะอ่ะก็อาจจะคุ้นเคยกันดีเนาะกับฤทธิ์ในในขอนแก่นที่นี่เนาะนะฮะ คุ้นเคยไหม ไม่คุ้นเคยนะฮะจริงๆก็มาเดินเล่นบ่อยอยู่หรอกนะฮะอาจจะได้เห็นหน้าค่าตากันบ้างอะไรบ้างอยู่นะฮะที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านฤทธิ์นะฮะขอนแก่นจริงๆเกิดที่ร้อยเอ็ดนี่แหละฮะแต่ว่ามาเรียนที่นี่นะฮะแต่เรียนนานเหลือเกินนะฮะเรียนจนต้องย้ายที่อยู่ถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่แล้วนะฮะตอนนี้นะฮะก็นะครับก็ดีใจนะฮะที่ได้มาพบเจอกับทุกคนในวันนี้นะฮะก็หวังว่าจะมีความสุขนะได้ฟังริทร้องเพลงนะ ดิดว่า สติสตังต้องมีคนสติสตังอยู่ไม่ครบวันนี้ช้าเหลือเกินนะฮะอ่ะเอางี้มาฟังเพลงกันดีกว่านะครับเพลงต่อไปที่จะนำมาฝากกันนะครับเป็นเพลงช้าๆนะครับแล้วก็ทุกคนในที่นี้ต้องร้องได้นะครับเพราะว่าเพลงของเขาดังมากจริงนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องตามดังๆนะครับกับเพลงนี้ฮะรักแท้เหนือกาลเวลาครับ